ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสองสองเจ็ดจักรพรรดินีแห่งต้าโจว นี่เป็นเพียงวิธีการเพิ่มยอดขายของร้านขายเสื้อผ้าเท่านั้นทว่าถือเป็นวิธีที่เยี่ยมยอดมาก หากคนอ่านถึงตรงนี้ย่อมอยากอ่านเรื่องราวต่อมาเป็นธรรมดาเช่นนี้พวกเขาต้องไปสั่งตัดเสื้อผ้าเพิ่มแน่นอน สำหรับคนสูงศักดิ์การตัดเสื้อผ้าชุดหนึ่งถือเป็นเรื่องเล็กน้อยสตรีกลางคนและคุณหนูในเรือนหลังชอบอ่านนิยายเหล่านี้เป็นการฆ่าเวลาอยู่แล้ว ไปชิงเหยียนนิ่งคิดเล็กน้อยจากนั้นกล่าวกับชุนจือเก็บนิยายเล่มนี้ไว้ให้ดี เมื่อพบหน้าเซียวหลงเหยียนครั้งหน้านางจะนำออกมาให้เซียวหลงเหยียนอ่านช่างเป็นเรื่องราวที่บิดเบือนความจริงเสียจริง เจ้ากะชุนจือเห็นท่าทีนิ่งขรึมของไปชิงเหยียนจึงรู้สึกปวดใจมาก นางเก็บนิยายอย่างระมัดระวังไม่รู้ว่าควรโกรธอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนดีหรือไม่แต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็นำทัพมาช่วยเหลือคุณหนูใหญ่ที่เมืองเจียงจือ ทว่าชุนจือรู้ดีว่าคุณหนูใหญ่ของตัวเองเป็นคนเช่นไรคุณหนูใหญ่รักนายท่านเขยที่เสียชีวิตไปแล้วมาก มิเช่นนั้นนางคงไม่ยอมแต่งงานกับนายท่านตอนที่เขาป่วยหนักเช่นนี้ อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนคงกล่าวหรือสารภาพสิ่งใดกับคุณหนูใหญ่มิเช่นนั้นต่อให้เป็นผู้มีพระคุณคุณหนูใหญ่ก็คงไม่ยอมอยู่ดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งคืนเช่นนั้น ทว่าจะทำเช่นไรดีนายท่านเขยเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานคุณหนูใหญ่กำลังตั้งครรภ์อยู่ล้วนเป็นความผิดของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนผู้โหดร้ายคนนั้นคนเดียวทั้งๆที่เขามั่นหมายกับเมิ่งเจาหลงอยู่แล้วเหตุใดจึงอาศัยช่วงที่คุณหนูใหญ่กำลังเสียใจเรื่องนายท่านเขยล่องอให้คุณหนูใหญ่หลงรักเช่นนี้อีก คุณหนูใหญ่คนของเรายังไม่กลับมาเขาอยู่นอกเมืองทว่าฝากจดหมายให้แม่ทัพคุ้มกันเมืองนำกลับมามอบให้ขอรับ เขากล่าวว่าฮูหยินที่มาร้านตัดเสื้อของเราในวันนี้น่าจะไม่ใช่คนธรรมดาคนของเราตามนางออกไปจากอำเภอเฟิง เมื่อเห็นว่าประตูด่านเทียนเหมือนปิดแล้วคนของเราจึงไม่กล้าเข้าใกล้ทว่า เขามองเห็นบ่าวรับใช้ของฮูหยินผู้นั้นกล่าวสิ่งใดกับทหารคุ้มกันประตู จากนั้นประตูของด่านสำคัญอย่างเทียนเหมินก็ถูกเปิดออกทันทีขอรับ เมิ่งเจาหลงที่ปล่อยผมสยายกลางหลังรับจดหมายมาอ่านคร่าวๆ นางหวนนึกถึงภาพเหตุการณ์ตอนที่พบไปชิงเหยียนในวันนี้จากนั้นนึกถึงบ่าวรับใช้ข้างกายของไปชิงเหยียนที่นิ้วขาดไปหนึ่งนิ้ว เมิ่งเจาะหลงกำหมัดแน่นขันที ไม่ผิดแน่แม้ชายผู้นั้นจะพยายามปกปิดมากเพียงใดทว่ามารยาทของเขาคล้ายกับขันทีที่ได้รับการอบรมมาอย่างดีในวังหลวง เช่นนั้นฮูหยินที่มีรัศมีไม่ธรรมดาและกำลังตั้งครรภ์ผู้นั้นคือจักรพรรดินีแห่งต้าโจวอย่างนั้นสินะ เมิ่งเจาะหลงเงยหน้าขึ้นทันทีอย่างนึกสิ่งใดขึ้นมาได้ นางคำนวณไว้แล้วว่าจักรพรรดินีแห่งต้าวต้องเดินทางกลับเมืองหลวงก่อนการสอบหน้าท้องพระโรงแน่นอนเมื่อนางเดินทางมาถึงอำเภอเฟิงนางพยายามหาทางสลัดคนของชุยเฟิงเหนียนทิ้งเพื่อจะไปดักพบไปชิงเหยียนที่ด่านเทียนเหมินจากนั้นค่อยไปหาเซียวหลงเหยียนทว่านึกไม่ถึงเลยว่าไปชิงเหยียนจะแต่งกายปลอมตัวมายังอำเภอเฟิงเช่นนี้ เดือนที่แล้วนางโกหกเชยเฟิงเนียนว่าอีกไม่นานไทเฮาจะพระราชทานสมรสให้นางกับอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยน นางไม่อยากแต่งงานกับอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนมารดาของนางก็ไม่อยากให้นางแต่งงานกับบุรุษไร้หัวใจและเย็นชาเช่นนั้นดังนั้นนางจะให้องครักษ์ลับของมารดาพานางหนีการแต่งงาน นางขอร้องให้ชุยเฟิงเหนียนช่วยหาทางหนีให้นาง ไม่น่าเชื่อว่าชุยเฟิงเหนียนจะใส่ใจนางมากถึงเพียงนี้เขาไม่เพียงใช้เส้นสายทางการค้าของเขาช่วยให้นางเดินทางมายังอำเภอเฟิงเขายังมอบร้านค้าให้นางอีกด้วยอย่างน้อยตอนนี้นางก็มั่นใจว่านางจะมีเงินใช้ตลอดเวลา หากชุยเฟิงเหนียนไม่ได้เป็นเพียงพ่อค้าบางทีเมิ่งเจาะหลงอาจยอมพิจารณาเขา ทว่าน่าเสียดายที่ฐานะของพ่อค้าในใต้ล่าแห่งนี้ต่ำต้อยเกินไปที่สำคัญนางตัดสินใจไว้นานแล้วว่าจะพิชิตใจอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนให้ได้ ตอนนี้ใจของนางไม่มีที่เหลือให้ชายอื่นอีกแล้ว ไทเฮากล่าวว่าที่อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนขัดคำสั่งของพี่ชายที่เขารักและเคารพมากที่สุดเป็นเพราะจักรพรรดินีแห่งต้าโจวผู้นี้เพราะนางงดงามจนผู้คนไม่อาจลืมเลือนนางได้ ตอนนั้นเมิ่งเจาะหลงที่มั่นใจในความงามของตัวเองไม่อยากยอมแพ้ นางคือสาวงามอันดับหนึ่งของต้าเยี่ยนนางงามกว่าหลิวรั่วฟุตวินจูสาวงามอันดับหนึ่งของต้าจิ้นเสียอีกจักรพรรดินีแห่งต้าโจวผู้นั้นจะงามสักเท่าใดกันเชียว ทว่าต่อมาไทเฮาบอกว่าจักรพรรดินีแห่งต้าจงดงงามกว่านาง กล่าวว่านอกจากจีโฮและจักรพรรดิองค์ก่อนของต้าเยี่ยนจักรพรรดินีแห่งต้าโจวคือคนที่งดงามที่สุดตั้งแต่ไทเฮาเคยพบมาความงามของนางไม่เหมือนกับจีโฮหรือจักรพรรดิองค์ก่อนความงามของจักรพรรดินีแห่งต้าเป็นความงามที่งดงามและแข็งแกร่งเหมือนดั่งที่เหยียนอ๋องแห่งซีเหลียงเคยเอ่ยชมไว้ไม่มีผิด แม้เมิ่งเจาะหลงจะไม่ชอบที่ไทเฮาเป็นคนกำหนดการแต่งงานของนางทว่า นางก็ไม่ชอบที่อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนปฏิเสธนางทั้งๆที่ยังไม่เคยได้พบหน้ากันเช่นนี้เหมือนกัน นางชอบอ๋องเก้ามากแม้ผู้อื่นจะบอกว่าเขาโหดร้ายไม่เคยไว้หน้าผู้ใดทว่าเมิ่งเจาะหลงรู้สึกว่าบุรุษเช่นนี้มีเสน่ห์ชายชาตรีดูดีกว่าบุรุษอ่อนโยนและมีเมตตาพวกนั้นหลายเท่านัก นางคิดว่าหากนางได้ใจของบุรุษเช่นนี้มาครอบครองบุรุษคนนี้ต้องดูแลเอาใจใส่นางอย่างดีตลอดชีวิตแน่นอนเขาไม่มีทางมีอนุอย่างที่บิดาของนางทำดังนั้นเมิ่งเจาะหลงไม่อยากปล่อยอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนไป ในเมื่อยอมแพ้ไม่ได้นางจึงหนีออกมา หากนางโชคดีได้พบจักรพรรดินีแห่งต้าโจวสักครั้งหากนางทำให้จักรพรรดินีแห่งต้าโจวยอมถอยให้นางได้จากนั้นค่อยไปพบอ๋องเก้า อ๋องเก้าต้องมองนางใหม่แน่นอน ฮูหยินผู้นั้นไม่ใช่สตรีธรรมดา นางคือจักรพรรดินีแห่งต้าโจวเมิ่งเจาะหลงกล่าว สาวใช้ข้างกายของเมิ่งเจาะหลงเบิกตาโพลงด้วยสีหน้าตกตะลึง นางรู้แผนการของเมิ่งเจาะหลงดีหากพวกนางได้พบจักรพรรดินีแห่งต้าโจวก็ถือว่าโชคดีไปหากไม่พบพวกนางจะเดินทางไปหาอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเลย สาวใช้รีบกล่าวขึ้นคุณหนูจักรพรรดินีแห่งต้าโจวเข้าไปในด่านเทียนเหมินแล้วต่อไปคงตรงกลับเมืองหลวงเลย พวกเราจะไปหานางอีกหรือไม่เจ้าคะ ในเมื่อจักรพรรดินีแห่งต้าโจวปลอมตัวเช่นนี้พวกเราคงเข้าถึงนางได้ง่ายกว่าที่คิดไว้คุณหนูจะไปพบนางวันพรุ่งนี้หรือรออีกสองสามวันเพื่อสลัดคนของคุณชายชุยให้ได้ก่อนแล้วตรงไปพบอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเลยเจ้ากะ ถึงแม้พวกเราจะอยากออกเดินทางตอนนี้ทว่าประตูอำเภอเฟิงและด่านเทียนเหมือนปิดแล้วข้าไม่ใช่จักรพรรดินีแห่งต้าโจวทหารไม่มีทางเปิดประตูเมืองให้ข้าแน่เมิ่งเจาะหลงเงยหน้ามองสาวใช้ของตัวเองทว่าพวกเราเตรียมพร้อมไว้ก่อนได้ พรุ่งนี้เช้าเมื่อประตูเมืองเปิดเราจะออกเดินทางทันที คืนนี้เจ้าและองครักษ์ลับของท่านแม่ข้าจงจัดการเรื่องทุกอย่างอย่างรอบคอบ เจ้ากะสาวใช้รับคำ นางนึกถึงชุยเฟิ่งเหนียนขึ้นมาได้จึงเอ่ยถามเสียงเบาคุณหนูคุณชายชุยทำเพื่อคุณหนูมากมายเช่นนี้ไหนจะยังมีร้านค้าอีก หากเราจากไปเช่นนี้คุณชายชุยจะร้อนใจหรือไม่เจ้ากะ เจ้าไม่ต้องห่วงข้าจะทิ้งจดหมายไว้ฉบับหนึ่งเพื่อบอกเขาว่าข้าไม่อยากทำให้เขาเดือดร้อนไปด้วยเมิ่งเจาะหลงจ้องเปลวเทียนที่ส่องแสงอย่างริบหรี่พลางพึมพำเสียงเบาข้าไม่อยากทำให้เขาเดือดร้อนจริงๆข้ารู้ว่าเขาจริงใจต่อข้าจริงๆช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสองสองหกพระราชทานสมรส เว่ยจงรินน้ำชาให้ไปชิงเหยียนเขามองไปทางบรรยากาศตอนกลางคืนของอำเภอเฟิงผ่านทางหน้าต่างแล้วกล่าวขึ้นยิ้มยิ้ม ชาวบ้านอำเภอเฟิงมีชีวิตความเป็นอยู่ดีหรือไม่มองผ่านบรรยากาศช่วงค่ำคืนบนถนนสายยาวก็ทราบแล้วพะยะค่ะ เมืองที่ยากจนตอนกลางคืนจะมีแต่ความมืดมิดไม่มีทางมีร้านค้าออกมาตั้งขายชาวบ้านออกมาจับจ่ายใช้สอยของเกินความจำเป็นแน่ทว่าทรงทอดพระเนตรดูตอนนี้สิพะยะค่ะแสงไฟบนถนนสว่างราวกับเวลากลางวันแม้จะไม่ได้ครึกครื้นเท่าเมืองหลวงทว่าถือว่าดีมากแล้วพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนรับคำพลางรับถ้วยชามาจากเว่ยจง นางละสายตาจากหนังสือภาพมองไปทางถนนนอกหน้าต่าง ตลาดกลางคืนบนถนนครึกครื้นราวกับกลางวันเสียงสนทนาและเสียงหัวเราะของชาวบ้านดังขึ้นทั่วบริเวณเป็นภาพที่มีชีวิตชีวายิ่งนัก สายตาของไปชิงเหยียนหยุดอยู่ที่ร้านขายเกี๊ยวน้ำแห่งหนึ่ง น้ำในเตาดินเผาในกระโจมกำลังเดือดควันไฟลอยคลุ้งออกมาด้านนอกเด็กน้อยดึงชายเสื้อมารดาเพื่ออ้อนกินเกี๊ยวน้ำเขาล้วงหยิบเงินในกระเป๋าของมารดาทว่าถูกมารดาของตัวเองบิดหูสั่งสอนเสียก่อน ไปชิงเหยียนชอบความครึกครื้นเช่นนี้มาก ความเจริญรุ่งเรืองของแคว้นคือความเจริญของชาวบ้าน ไปชิงเหยียนอยากให้ชาวบ้านทุกคนมีชีวิตที่สงบสุขเช่นนี้สำหรับชาวบ้านการมีชีวิตเช่นนี้ถึงจะแสดงให้เห็นว่าแคว้นแข็งแกร่งชาวบ้านมั่งคั่งถึงจะแสดงให้เห็นว่าใต้หล้าสงบสุขอย่างแท้จริง ไปชิงเหยียนรับประทานอาหารเย็นในโรงเตี๊ยมเดิมทีเว่ยจงอยากให้ไปชิงเหยียนพักค้างคืนในอำเภอเฟิงสักคืนทว่าไปชิงเหยียนกลับกล่าวขึ้น ไปต่อเถิดได้เห็นเช่นนี้ข้าก็สบายใจแล้วรีบเข้าด่านเทียนเหมินก่อนประตูด่านปิดดีกว่า หากทำตามกำหนดเดิมตอนนี้ไปชิงเหยียนควรถึงด่านเทียนเหมินแล้ววันนั้นแม้เซียวหลงเหยียนจะดูอบอุ่นอ่อนโยนเหมือนเคยทว่า เขาจากไปทั้งที่ยังโกรธและได้รับบาดเจ็บหนักอยู่ ไปชิงเหยียนรู้ว่าเซียวหลงเหยียนรู้ว่านางเป็นห่วงบาดแผลของเขา นางกลัวว่าเซียวหลงเหยียนจะให้คนส่งจดหมายมาให้นางที่ด่านเทียนเหมือนตอนที่นางไม่อยู่ที่นั่น นางอยากได้รับจดหมายของเซียวหลงเหยียนทันทีที่เขาส่งมา รถม้าเคลื่อนไปถึงด่านเทียนเหมือนตอนที่ประตูด่านปิดลงแล้วเว่ยจงแสดงป้ายคำสั่งจึงสามารถเข้าไปในเมืองได้ ทว่าไปชิงเหยียนปิดข่าวการมาถึงด่านเทียนเหมอจากแม่ทัพคุ้มกันเมืองไม่มืดเมื่อเข้ามาในเมืองแม่ทัพคุ้มกันเทียนเหมินจึงเชิญไปชิงเหยียนไปพักที่จวนของเขา ฝ่าบาทไม่ต้องเป็นห่วงพะยะค่ะ พวกเราคำนวณระยะเวลาที่ฝ่าบาทจะเสด็จมาถึงจากนั้นทำความสะอาดจวนรอฝ่าบาทไว้แล้วพะยะค่ะ พวกเราจะไม่ปล่อยให้คนนอกเข้าไปรบกวนฝ่าบาทแน่นอนพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนโบกมือพลางเอ่ยขึ้น ข้าพักที่โรงเตี๊ยมก็พอ ไม่ขอรบกวนแม่ทัพคุ้มกันเมืองหรอก เมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปร้อยไปชิงเหียนจึงถามถึงองครักษ์ไปที่นางส่งเข้ามาในเมืองก่อนหน้านี้ มีจดหมายส่งมาบ้างหรือไม่ หลายวันมานี้หากเซียวหลงเหยียนส่งจดหมายมาหานางตอนนี้คงถึงแล้ว มีรายงานสถานการณ์รบมาว่าคุณชายและคุณหนูไปยึดเมืองหลูเฉวียนได้แล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางไปยังเมืองหลงจิง ตอนนี้น่าจะถึงเมืองหลงจิงแล้วขอรับองครักษ์ไปกล่าวรายงาน ไปชิงเหยียนพยักหน้าตอนนี้นอกจากแม่ทัพราชุยซานแล้วแม่ทัพคนอื่นในซีเหลียงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของกองทัพไปและต้าโจวแม้แต่น้อยที่สำคัญต้าโจวยังมีกองทัพซั่วหยางซึ่งถนัดเรื่องการโจมตีกำแพงเมืองอยู่อีก ไปชิงเหยียนถามต่อไม่มีข่าวอื่นแล้วหรือ องครักษ์ไปคิดว่าไปชิงเหยียนถามถึงข่าวของไปจินจื้อจึงรีบตอบ มีขอรับคุณหนูสี่และแม่ทัพเซินส่งข่าวมาบอกว่าพวกเขาเดินทางถึงเมืองกังตีแล้วขอรับทว่าพวกเขายังไม่ได้บุกโจมตีเพราะกำลังรอให้กองทัพหลักของต้าโจวไปถึงเมืองหลงจิงก่อน ตอนนี้คุณหนูสี่และแม่ทัพเซินแบ่งกองกำลังออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งลอบบุกไปทางทิศเหนือของเมืองหวินจิงเพื่อป้องกันหลี่เทียนเจียวหลบหนีออกจากเมืองแล้วขอรับ ไปชิงเหยียนจ้องหน้าองครักษ์ไปผู้นั้นนิ่งจนองครักษ์ไปเริ่มทำตัวไม่ถูกเขาก้มหน้าเกาศีรษะของตัวพลางมองไปทางเว่ยจงแวบหนึ่ง เว่ยจงเอ่ยถามยิ้มยิ้ม มีข่าวของต้าเยี่ยนบ้างหรือไม่ ยังไม่มีขอรับปกติต้าเยี่ยนจะส่งข่าวไปให้คุณชายและคุณหนูที่ด่านหน้าเลยคุณชายและคุณหนูไปคงเป็นห่วงคุณหนูไหนที่กำลังตั้งครรภ์ไม่อยากให้คุณหนูใหญ่หักโหมเกินไปจึงไม่ได้ส่งข่าวมาให้ขอรับ องครักษ์ไปตอบยิ้มยิ้ม ข้ารู้แล้ว เจ้าไปพักผ่อนเถิดไปชิงเหยียนกล่าว ขอรับ เมื่อองครักษ์ไปจากไปไปชิงเหยียนนั่งนิ่งอยู่บนเตียงครู่ใหญ่ นางไม่รีบนางเพิ่งส่งจดหมายไปให้เซียวหลงเหยียนหากชายหนุ่มเห็นจดหมายของนางต้องตอบกลับนางแน่นอน เว่ยกงกงไปพักผ่อนเถิดให้ชุนจืออยู่ดูแลข้าก็พอไปชิงเหยียนกล่าว พะยะค่ะ เว่ยจงรับคำแล้วจากไป ชุนจือเห็นไปชิงเหยียนเปิดหนังสือนิยายออกอ่านจึงเดินไปปรับไฟในตะเกียงให้สว่าง จากนั้นยกขนมที่ซื้อมาวันนี้และน้ำชามาให้หญิงสาว เมื่อเห็นไปชิงเหยียนอ่านอย่างตั้งใจชุนจือจึงรีบกล่าวอย่างกลัวไปชิงเหยียนจะเสียใจ เมื่อบ่าวเริ่มรู้หนังสือจึงเคยอ่านนิยายมาบ้าง หนังสือเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องไร้สาระเจ้ากะ ข้ารู้ไปชิงเหยียนพลิกอ่านหน้าถัดไปจากนั้นเริ่มสังเกตกระดาษที่ใช้เขียนนิยายเล่มนี้ กระดาษเป็นของมีราคาทว่าร้านอวินซางกลับใช้กระดาษในการทำนิยายเพื่อแจกจ่ายให้ลูกค้าแสดงว่าต้าเยี่ยนค้นพบวิธีลดต้นทุนการผลิตกระดาษแล้ว นิยายไม่ได้หนามากไปชิงเหยียนจึงอ่านจบอย่างรวดเร็วเนื้อหาในนิยายมีประมาณว่าตอนที่จักรพรรดิมู่หรงอวีแห่งต้าเยี่ยนยังมีชีวิตอยู่เขาเคยอยากพระราชทานสมรสให้เก้าแห่งต้าเยี่ยนกับเมิ่งเจาะหลงสาวงามอันดับหนึ่งในต้าเยี่ยนทว่าอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเป็นคนโหดร้ายเขาไม่คิดแต่งงานไม่ยอมแม้แต่จะพบหน้าเมิ่งเจาะหลง ต่อมาอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนปลอมกายออกจากวัง เขาเห็นรถม้าของตระกูลสูงศักดิ์ชนสาวขอทานวัยกลางคนคนหนึ่งซึ่งอุ้มลูกอยู่ล้มละลงบนถนน สตรีสูงศักดิ์นางนั้นให้คนพาขอทานสาวไปรักษาที่โรงหมออีกทั้งมอบเงินให้นางอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนจึงตกหลุมรักสตรีนางนั้นตั้งแต่แรกพบ สองคนพบกันโดยปิดบังฐานะที่แท้จริงของตัวเองอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนผู้โหดเหี้ยมปฏิบัติต่อสตรีสาวผู้นี้อย่างอบอุ่นและอ่อนโยน ต่อมาจักรพรรดิหมู่หลงอวีสิ้นพระชนไทเฮาต้องการพระราชทานสมรสให้คนทั้งคู่ตามพระราชประสงค์ของจักรพรรดิหมู่หลงอวีเมิ่งเจาหลงจึงถูกกักบริเวณอยู่แต่ในจวนไม่ได้ออกไปพบหน้าอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนอีก อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนหาตัวเมิ่งเจาะหลงไม่พบเขาตามหานางทั่วทั้งแคว้นต้าเยี่ยนด้วยความโมโหธรรมแม้กระทั่งขัดราชโองการพระราชทานสมรสของไทเฮากล่าวว่าหากไทเฮายังยืนกรานจะทำเช่นนี้เขาจะดึงจักรพรรดิองค์น้อยของต้าเยี่ยนลงมาจากบัลลังก์ เมิ่งเจาะหลงถูกกักบริเวณอยู่แต่ในจวนหลายเดือนอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนคิดว่าเมิ่งเจาหลงทิ้งเขาไปแล้วเขากลายเป็นผู้สำเร็จราชการแห่งต้าเยี่ยนที่ทุกคนต่างหวาดกลัวการถูกเมิ่งเจาะหลงทอดทิ้งทำให้อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดและโหดร้ายกว่าเดิม ต่อมาเขาบังเอิญพบกับเมิ่งเจาหลงที่ถูกไทเฮาเรียกตัวมาพบที่สวนดอกไม้หลวง ชายหนุ่มจึงได้รู้ว่าเรื่องทุกอย่างคือการเข้าใจผิดเดิมทีพวกเขาคือคู่มั่นกันนานแล้ว ทั้งสองคนเกือบจะได้แต่งงานกันแล้วทว่าเกิดเรื่องที่ซีเหลียงขึ้นก่อนอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนจึงจำต้องยกทัพไปยังซีเหลียงไทเฮารับปากอ้องเก้าเตียงเต่าเตียนว่าเมื่อเขาจัดการเรื่องที่ซีเหลียงเสร็จเมื่อใดนางจะรีบจับพระราชทานสมรสให้พวกเขาทันที เรื่องราวทั้งหมดจบลงเพียงเท่านี้ทว่ายังไม่สมบูรณ์ ไปชิงเหยียนอ่านนิยายจบจึงใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดมือจากนั้นยกชาขึ้นจิบเล็กน้อยมีหน้านิยายเช่นนี้จึงมาปรากฏที่ต้าโจหักอยู่ที่ต้าเยี่ยนคงกลายเป็นหนังสือต้องห้ามนานแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ